การกำหนดบรรทัดฐานให้กับ ระดับสติปัญญาและ ภูมิศาสตร์ของมนุษยศาสตร์ ในระดับประเทศหรือว่าในระดับชุมชนเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีความเหลื่อมล้ำหรือแตกต่างกันแง่ของชั้นเชิงทางด้านวิโอกาสในการ ดำรงชีวิตหรือว่า ศักยภาพในการดำรงชีวิต ผู้นำของชุมชนหรือผู้นำของประเทศนั้นๆควรจะวินิจฉัยถึงกลไกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกๆสถานการณ์หรือทุกๆสภาวะ ให้กับกลไกของทรัพยากรที่ยังต้องมีความรู้ความเข้าใจในระบอบในการดำรงชีวิตร่วมกันในรูปแบบของความเป็นเอกภาพ เพราะว่าผู้นำหรือผู้ที่มีวุฒิภาวะการทางด้าน ผู้นำระดับประเทศเนี่ยจะต้องมีคุณธรรมและมีหลักเกณฑ์ที่ชัดแจ้ง